สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Toyota Day ปี 2020 นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่กว้างขวางแล้วก็มีทั้ง Outdoor แล้วก็ Indoor นะครับ ส่วนรายละเอียดของ Toyota Day เนี่ยนะครับ มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ น้องจีน่าครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมรายงานกับเขานะคะ ว่าคือเขาจะมีทั้งรถตู้ มีทั้งรถแข่งที่อยู่ข้างด้านในใช่ไหมคะพี่แจน
ใช่ใช่ครับผมนะครับ แต่เดิมนะครับ Toyota Day เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราจัดกันที่รังสิตคลอง6นะครับคลอง5คลอง5เป็นหลัก
อ่า
แล้วก็
โอเค
มีการนัดพบปะพูดคุยกัน สำหรับคนที่นิยมรถโตโยต้าด้วยกันนะครับแต่ว่าพอมีการติดโควิด
อืมโอเคค่ะ
มีโรคระบาด ไวรัสโคโรนาเนี่ย ก็เลยทำให้การที่ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก
อื
เราก็เลย
ม
ย้ายมาจัดกันที่โชว์ดีซีใจกลางเมือง เพื่อที่จะมีการควบคุมการแออัดของผู้คนที่เข้ามาด้วยนะครับ
อ๋อเพราะว่าโดยปกติแล้วความจริงไม่ได้จัดที่นี่ใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่คือจัดครั้งแรกเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ที่นี่เป็นการจัดโตโยต้าเดย์เนี่ยจัดมาหลายปีแล้ว
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของที่จัดใจกลางเมือง
อื
ปกติเราจัดอยู่ที่ข้างนอก
ม
รอบนอกของกรุงเทพใช่ไหม
โอเคค่ะ
นี่จัดใจกลางเมืองเลย ซึ่งโชว์ดีซีก็รู้กันอยู่แล้วริมถนนพระราม 9อยู่ใกล้ๆ RCA นะ
อ่าใช่ค่ะ
เราก็ เดินทางมาค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้มันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถตู้ที่แต่งเครื่องเสียง
อ
นะครับ
ื
รถตู้ที่แต่งเครื่องเสียง
ม
แล้วก็ ด้านหน้าน้องจีน่าก็จะเห็นว่าเป็นพวก รถแข่ง
ใช่ค่ะที่เห็นหนูตอนที่หนูเดินเข้าไปนะคะก็คือเหมือนจะมีโชว์ให้ดูก่อนสามคันอ่า
ใช่ ที่เห็นอยู่นั้นนะครับ เป็นรถจาก TRD ซึ่งเป็นทีมแข่งคนไทย
อืม
ทีม service คนไทย นักแข่งคนไทย รถคนไทย ส่งไปแข่งที่นูเบิร์กลิง
ดูเบิร์กริง
แล้วได้ใช่แล้วได้แชมป์กลับมา
อืม
แล้วก็ยังมาแข่ง
อ๋อ โอเคค่ะ
12 ชั่วโมงนะครับ endurance ที่ประเทศไทยที่ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ด้วย
อ๋อ
นะครับ ก็ได้แชมป์มาอีก ก็เลยมาโชว์ทางด้านหน้า
อื้อหือแต่ละคันนะคะก็คือจะมีโปรไฟล์ที่ดีแล้วก็มีการได้รับแชมป์หลายๆสมัยหลายๆที่ด้วยโอเคค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับนะครับ แล้วก็พอถัดเข้ามาทางด้านในก็จะเป็นพวกรถแต่งคนที่นิยมรถโตโยต้าทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งนำเข้าทั้งแต่งพิเศษ แต่งเครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่ก็จะมาโชว์ให้ดูด้วย คือ
อืม
บางทีเราเนี่ย มาแต่งรถแบบโหลดเตี้ย แต่ว่ามีคนเนี่ยยกสูงมาเราก็ไปพูดคุยกับเขา
อือฮึ
คือคนที่นิยมโตโยต้าด้วยกันก็จะไปพูดคุยว่า เออ มันยกสูงได้เหรอ คนที่นิยมโตโยต้าแบบยกสูงก็เออ มันโหลดเตี้ยได้นะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้แค่ยกตัวอย่าง
อืม
นะครับ
โอเคแล้วถ้าหนูอยากจะเห็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจนจะพาหนูไปดูหรือว่าจะยังไงเอ่ย
ได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ซึ่งมันไม่แต่เพียงเท่านั้นนะ มันยังมีเรื่องของรถที่เป็นเรโทรรถที่เป็นแบบว่า รถเก่ามาทำใหม่นะครับ รวมไปจนถึงเรื่องการ
ค่ะ
drift โชว์
อื
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขา
ม
drift ขึ้นตึกกันโดยสตันแมนในหนังเรื่อง Fast Furious ตอน Tokyo Drift เนี่ย
โอ้
เขา drift กันยังไงนะครับ
อืม ได้ค่ะ
drift กันขึ้นตึกนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนึกว่าหนังฮอลลีวูดเนี่ยเขา
อืม
แบบอะไรนะตัดต่อ แต่จริงๆไม่ใช่นะ
จ้ะ
เป็นการ drift จริงๆ drift ขึ้นตึกไปจริงๆ
อืมคือใช้คนขับจริงๆในการดริฟต์โอเค
ใช่แล้วก็คนขับจริงๆ ที่เป็นสตันแมนให้พระเอกในเรื่องนี้
อา
ก็ มิสเตอร์คูโบเนี่ยก็มาขับโชว์จริงๆให้ได้ดูกัน
อื มโอเคค่ะ
นะครับในงานนี้
ค่ะหนูเริ่มสนใจแล้วคืออยากดูแล้วจริงๆยังไงก็ฝากพี่ใจแอนด้วยละกันนะคะเพราะว่าหนูอยากจะเห็นของจริงแล้วตอนนี้
ครับผม เดี๋ยวพี่พาเขาไปดูกันครับ
ได้ค่ะ
งาน Toyota Day Present by Nexter โดยปกติ Toyota Day จัดขึ้นเป็นประจำณสนามแดร็กคลอง 5 ปทุมธานี เป็นงานที่นัดพบปะสังสรรค์คนคอเดียวกัน ที่นิยมรถยนต์ Toyota ทั้งแบบรุ่น Toyota ที่หายาก ตกแต่งพิเศษ รถนำเข้า หรือรถเก่าเก็บ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา เลยทำให้งาน Toyota Day เลื่อนจัดการแข่งขันมาจนถึงปลายปี แต่ยังเป็นการนัดพบปะนักนิยมยานยนต์นามว่าโตโยต้าอยู่ดี แต่ครั้งนี้จะเป็นการนำรถโตโยต้าขึ้นตึกทั้งโชว์รถทั้งแต่งรถทั้งทำกิจกรรมกับรถ ไฮไลท์สำคัญของ Toyota Day มีธีมการจัดงานสไตล์ Fast and Furious ตอน Tokyo Drift คือจะมีการโชว์ drift รถขึ้นตึก เหมือนฉากตื่นเต้นในหนังเลยทีเดียว Toyota Day ครั้งนี้จะมีรถร่วมจอดโชว์ในงานไม่ต่ำกว่า 600 คัน ซึ่งทั้งซีดาน import car ดีเซล racing car และประเภทอื่นๆ อีกมากมาย รหัส 20 12 20 คืองาน Toyota Day Present by Nexter จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคม 2020 ณ ห้างสรรพสินค้าโชว์ดีซีถนนพระราม 9 กรุงเทพมหานคร งานนี้มีผู้สนับสนุนมากมาย ครับ แล้วก็เนี่ยน้องจีน่าจะเห็นแล้วว่าเราไปดูกันไม่ว่าจะเป็นรถตู้แต่งเครื่องเสียง รถแข่งนะครับ
ค่ะ
รถแต่งแล้วก็อุปกรณ์ประดับยนต์ทั้งหลายแหล่รวมทั้งเมื่อกี้ไปดูสนุกไหมตอนที่เขา drift ขึ้นตึกเนี่ย
ใช่ค่ะ คือมันรู้สึกมีความตื่นเต้นแล้วเหมือนแบบ คือเหมือนมีความอินเข้าไปกับเสียงของรถอะค่ะ ค่ะพี่ใจแอนรู้สึกเหมือนกันกับหนูไหม
อ๋อ คือพี่รู้สึกว่าแบบคนขับเนี่ยเขา control รถได้แบบเก่งมาก
อืมใช่ค่ะ
สามารถที่จะสไลด์รถขึ้นตึกไปได้ ปกติเราขับรถให้มันไปเดินหน้าก็ถอยหลัง เราไม่เคยขับให้มันสไลด์ไปด้านข้างถูกไหม
อ่า ใช่ใช่ค่ะก็คือ
นะ
step เขาดีคือหนูชอบก็คือด้วยความที่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นการดูครั้งแรกแล้วทีนี้มันเลยรู้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นนะมันคือแบบคือจริงๆนะมันไม่ใช่ในหนัง
อืม อืม อืมก็คือจริงๆเราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันนั่นแหละ
<chuckles> เนี่ยแหละคือหนูแบบ ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
นะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งคืองานเนี้ยToyota Day by Nexter นะครับซึ่งเราก็มาจบกันที่ตรง
อืม
Nexter นี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากจะบอกว่าน่าเสียดายมากๆเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอะคะ
Toyota Day เนี่ยมีแค่วันที่ 20 ธันวาคมนี้วันเดียว
อาใช่ค่ะ
คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะ มีกี่วันเพราะว่าวันนี้แบบไม่ว่างมาเนี่ยคือหมดโอกาสแล้วนะต้องรอปีหน้า
อ๋อก็คือ1ปีมี1ครั้งนะคะอื
ใช่นะครับแล้วก็มีแค่วันเดียวซึ่งน่าเสียดายถ้าเกิดแบบว่าก็หลายเสียงก็เรียกร้องอยากให้มาจัดอีกอะไรเงี้ยนะครับ
ม อืมคือก็จะต้องรอปีหน้าเลยนะคะอื้อฮือ
<laughs> นะครับ ก็นี่มันจะสิ้นปีแล้วนี่มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะต้องรอปีหน้าเลยโอเค
ครับผม นะครับก็ Toyota Day by Nexter วันนี้นะครับก็ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมใจแอนแล้วก็น้องจีน่านะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คงมาเจอกับท่านใหม่ในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรเนี่ยเดี๋ยวน้องจีน่าเขาจะไปหามาให้ดูกัน
ได้ค่ะก็คืออาจจะมีความตื่นเต้นหรือว่าจะมีความสนุกสนานอะไรยังไงก็รอติดตามรับชมได้เลยนะคะ
ครับผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>